บางคนก็ทำรั้วป้องกันคนข้างนอก เสียจนลืมไปว่าคนข้างในบางทีเราก็ออกไปข้างนอกไม่รอดเหมือนกัน มองเห็นรั้วแหลมๆแบบนี้ ก็นึกถึงว่าการป้องกันคนข้างนอกเข้ามาก็ดีนะ นะเพื่อที่จะให้เข้ามายากที่สุด แต่คนข้างในเวลาจะออกไปเวลามีเหตุก็ออกยากเหมือนกัน ก็นึกถึงว่า เวลาบางทีบางคนเคยผิดหวังกับเรื่องอะไรมาสักเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคน หรือว่าเรื่องงาน ก็ปิดใจว่าไม่เอาแล้วฉันไม่รับ ฉันไม่เปิดใจรับ อีกแล้ว จนลืมไปว่าบางทีมันอาจจะมีบางช่วงเวลาที่มีคนที่เป็นคู่บารมีจริงๆ เป็นคนที่จะมีการอุปถัมภ์กันได้จริงๆแทนที่เขาจะเข้ามาได้เขาก็เข้ามาไม่ได้เพราะเราปิดตายแบบนี้ซะแล้ว หรือถ้าจะพอเข้ามาได้ก็จริงแต่มันก็มีด่านหลายด่านเหลือเกินโดยเฉพาะบางคนเนี่ย ตั้งค่าไว้แล้วว่าเมื่อฉันจะไม่มีใคร และเมื่ออยู่กับตัวเองคนเดียวจนบางทีก็เสพติดกับการได้อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวเสียจนรู้สึกว่าชีวิตมันตอบโจทย์ที่สุดคือกับการอยู่คนเดียวแต่บางที ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้ทำชีให้ทำให้ชีวิตดีขึ้นไม่ได้พูดถึงชีวิตคู่ของสามีภรรยาอย่างเดียวนะโยมแต่กำลังพูดถึงครูบาอาจารย์บางคนปิดใจไว้เลยว่า ฉันไม่ชอบพระ เพราะว่าพระเนี่ย มีข่าวเสียหายเยอะเหลือเกิน และถ้าวันหนึ่งมีพระดีเข้ามา ในการที่จะมีเหตุให้เราได้สร้างบุญกับพระดีที่มีศีล บางทีเมื่อใจปิดรับที่จะไม่รับอีกแล้ว ก็หมดโอกาสที่จะสร้างบุญกับพระดี เช่นเดียวกันพอมองเห็นกำแพงเห็นรั้วแบบนี้ก็นึกถึงว่า พอใจจะข้ามไปในการที่จะยอมรับเนี่ย เราก็เสพติดกับการที่รู้สึกว่า ฉันไม่เอาฉันไม่ยอมรับอีกต่อไป และเมื่อเสพความคิดแบบนี้บ่อยเข้าก็เลยกลายเป็นว่า โอกาสที่จะได้บุญก็ไม่มี งั้นการที่พระจะบอกความดีอะไรมาหรือว่าใครจะเข้ามาในชีวิตเขาก็เข้ายากเพราะเราปิดใจซะแล้วไอ้การที่จะออกไปเราก็ติดใจกับการที่ใจเราไม่ยอมรับเสียแล้วออกก็ยากเข้าก็ยากนึกถึงตอนไฟไหม้จะออกก็ยากเหมือนกันเวลาใครจะเข้ามาช่วยกู้ภัยจะเข้ามาก็ยากเหมือนกัน ก็จึงขอพิจารณาแบบเล็กๆน้อยๆก่อนโยมลองไปต่อยอดลองไป พิจารณาต่อว่าจะเป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตได้บ้างกับการที่อาตมาได้เห็นรั้วแหลมๆแบบนี้ ฉะนั้นบางคนก็ปิดใจไม่ยอมให้ใครปีนเข้ามาแต่ก็ลืมไปว่า เวลาตัวเองจะออกไป มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะโยม ขอเป็นข้อคิดเตือนใจกับรั้ววันนี้ที่มองเห็น ขอเจริญพร วันนี้ ญาติโยม ที่ มูลนิธิว่องวานิช นะเราปฏิบัติธรรมกันมาเป็นเวลาหนึ่งวันเต็มแล้ว สำหรับญาติโยมทางบ้านก็ลองลองชมนะว่า เนี่ยดูที่หน้าตาคนมีบุญทั้งนั้นเลย มีบุญทั้งนั้นเลยแล้วพรุ่งนี้ยังจะมีบุญต่ออีกวันหนึ่งอีก เดี๋ยวพระอาจารย์จะพาออกไปเดินไปเดินจงกรมข้างนอก เดี๋ยวพาโยมมาไหว้พระก่อน มาไหว้พระ เวลาไหว้พระแต่ละครั้งเนี่ย มีความสำคัญ แล้วพยายามเวลาไหว้พระก็อย่าไปอ้อนวอนขอให้พระดลบันดาลโน่นนี่นั่น นะเราไหว้พระเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ สร้างแรงบันดาลใจว่าเราจะใช้ เราจะใช้บารมีของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่พระองค์ทรงใช้ความเพียรจนกระทั่งกลายเป็นผู้บรรลุธรรม นะแล้วก็เหมือนกับพระองค์เนี่ยเขียนแผนที่ให้เราแล้วก็ให้เราเดินตามแผนที่นั้น ไม่ใช่รอให้พระพุทธเจ้ามาดลบันดาลเสกเพียงให้เราเป็นอย่างนี้ซึ่ง จะทำเหมือนกับ ไปลดเครดิตพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าเป็นเทวดาช่วยดลบันดาลให้ผมได้โดยเถอะ นะเหมือนกับเป็นการไปลดเครดิตพระพุทธเจ้าเลยนะแต่เราจะทำพระพุทธเจ้าให้สูงยิ่งกว่านั้นขึ้นไปอีกก็คือขอ ขอพระพุทธเจ้าหลุดพ้นแล้วเนี่ยข้าพเจ้าขอปฏิบัติตามท่านทุกๆประการในอย่างนี้จะเป็นการยกยกศาสดาของเราให้มีค่ามากขึ้น สาธุ เนี่ยจริงๆในมือเราเนี่ยนะถ้าหากว่าเราไม่มีดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย เนี่ยญาติโยมในมือเรานะถ้าเราไม่มีดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระจริงๆเนี่ย มือสองข้างประกบเป็นดอกอะไรนะ ดอกบัว แล้วมีธูปเทียนไหม เทียนสองเล่ม นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วก้อย ธูปสามดอกอยู่ตรงกลาง เทียนสองเล่มดอกไม้ธูปเทียนมีครบอยู่ในมือเราเลย เห็นไหมทุกครั้งที่ไหว้พระเนี่ย เราก็นึกอยู่ว่าเออเนี่ยข้าพเจ้ามีดอกไม้ธูปเทียนครบในมือของข้าพเจ้า นะญาติโยมทางบ้านด้วยนะเวลาไหว้พระแล้วรู้สึกว่าวันนี้ไม่มีอะไรที่จะบูชาพระพุทธเจ้าเลยเอาสติอยู่กับมือเนี่ยพยายามอย่าให้นิ้วมันแตกแยกออกจากกันพยายามตั้งสติไว้ ตั้งสติ การที่ใช้นิ้วประคองโดยที่ไม่ให้นิ้วหลุดออกจากกันโดยการที่มือตกมือหย่อนนะ เป็นการบูชาพระพุทธเจ้านะเพราะเอาสติมาไว้กับมือตั้งสติไว้พอพอมือจะหล่นจะหย่อนก็ตั้งสติ นี่คือการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนของจริงเพราะ สตินั่นแหละเป็นเครื่องรางของขลังที่ ทรงคุณค่าที่สุด ใช่ไม่ใช่ นะ วันนี้ก็ประมาณแปดสิบกว่าเนาะ โยมตกใจนึกว่าอายุ ไม่ใช่อายุจำนวนแปดสิบกว่าท่านด้วยกัน เนี่ยถ้าโยมทางบ้านเห็นเวลาโยมเขาเดินจงกรมนะโอ้โหดูเขาตั้งใจมากๆเลยอ่ะ บางคนก็ตั้งใจเดินไปก็ก็ขาสั่นไปตัวสั่นไป ขาก็ไม่ดีจริงๆการเดินจงกรมเราจะยกขาให้ลอยขึ้นก็ได้ หรือว่าเราจะใช้เท้าแตะอยู่ก็ได้ เห็นไหมยกหนอถ้าเรารู้ไม่ไหวเราก็แตะไว้นะเพื่อรักษาสมดุลไว้ นะย่างหนอ หนอปั๊บให้สุดพอดี เหยียบหนอหนอปั๊บให้เต็มเท้าพอดีอย่าหนอก่อนที่จะสัมผัสพื้น หรือว่าสัมผัสพื้นก่อนหนอคือจุดประสงค์คือต้องการให้ตรงกับจังหวะของความรู้สึกกับเจตนาที่เราต้องการเหยียบลงไป นะ งั้นแต่ว่าการเดินจงกรมเนี่ยถ้าเราไม่มี เราไม่ไม่มีแรงที่จะเดินได้เพราะว่าร่างกายมันเสียสมดุลด้วยข้อเข่าบ้างอะไรบ้างด้วย วัยของเราอะนะเราก็ใช้ walker เขาเรียก walker walker นะเราใช้ walker ก็ได้ นะยกหนอย่างหนอเหยียบหนอกับ walker ก็นำไปด้วยหรือไม่ก็ไม้เท้าก็ได้ หรือว่าเดินจับราวก็ไม่ได้ผิดอะไรเราก็แค่เติมยกหนอย่างหนอเหยียบหนอขยับมือหนอ เราก็เติมเติมไปตามสภาวะที่เรากำลังกำหนดรู้ก็ได้ ซึ่งบางคนก็แบบเหมือนประมาณว่า ตัดบทตัวเองเลย ตัดบทตัวเองเลยว่าเราสุขภาพไม่พร้อมเราไม่ปฏิบัติธรรมแล้วกันเพราะเขาไปยึดติดว่าสมาธิคือต้องขัดสมาธิอย่างเดียวเดินจงกรมก็ต้องไม่มีอุปกรณ์อย่างเดียวแต่ความจริงแล้ว เราสามารถใช้อุปกรณ์ช่วยได้ตามสภาพ แล้วเราก็ เอาคำภาวนาให้ตรงกับกับสภาพที่เรากำลังทำไม่ได้ผิดอะไร นะ อยู่ที่ไหนเนี่ยบ้านน่ะ
อยู่บางนา
อยู่บางนา อ๋อ ใกล้ๆตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้เองนะ เนี่ยโยมว่องวานิชเนี่ยมูลนิธิว่องวานิชจัดปฏิบัติธรรมมาตั้งกี่ปีนะโยมอัญชลี ยี่สิบแปดปี ยี่สิบแปดปีไม่เคยหยุดเลยเนาะ คือพระอาจารย์ไม่ได้กลัวคนเก่งอะแต่กลัวคนอึด <laughs> มูลนิธิว่องวานิชนี่ถือว่าอึดมากเลยนะ ถือว่าอดทนนะผ่านร้อนผ่านหนาวมา โลกจะเป็นยังไงสังคมจะอยู่ในช่วงภาวะอะไรนะฟองสบู่แตกบ้างอะไรบ้างแต่เราก็เราก็ยังทำของเราเรื่อยมานะ แล้วก็มีแต่ภาพดีๆออกไปสู่สังคมทั้งนั้นเลย อ่าก็ไม่ได้เคยมีภาพลบภาพเสียอะไร พระอาจารย์จึงบอกเสมอเลยว่า ไอ้เรื่องของความอดทนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ อย่างบางคนก็อาจจะบอกว่าเด็กยุคปัจจุบันเนี่ยมีความอดทนน้อย พอเขาทำอะไรหยิบจับนิดหน่อยเขาก็บางทีเขาก็ทิ้งไปจับตัวใหม่ทิ้งไปจับตัวใหม่โยมคิดว่าเด็กมีความอดทนน้อยจริงไหม พระอาจารย์กำลังคิดอีกมุมหนึ่งนะว่า เด็กเขาไม่ได้มีความอดทนน้อย แต่ มันมีตัวเลือกเยอะ เมื่อมีตัวเลือกเยอะ เขากำลังลองสิ่งนี้ปุ๊บมันมีตัวเลือกใหม่ที่ศักยภาพของเขาเนี่ยทำงานในเวลาเท่ากันแต่มันมีได้เงินที่มากกว่าค่าตอบแทนสูงกว่าใช่ไหม เขาก็อาจจะไปเลือกตัวสองตัวสามตัวสี่เพราะมันเป็นยุคออนไลน์มันไม่เหมือนรุ่นเราที่ตอนนั้นมันไม่มีอะไรเลือกมากมายพอจับได้ก็ต้องจับกันให้มั่นๆเพราะถ้าหลุดจากตรงนี้ไปมันมันไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วใช่ไหม แต่เด็กยุคปัจจุบันเนี่ยเวลาพอเขามาจับสิ่งนี้ มันมีบางอย่างที่มันน่าลองกว่านี้มันท้าทายกว่า เขาก็อาจจะมี มีตัวเลือกที่มากกว่าเรา แต่มองเผินๆมันก็อาจจะเหมือนเป็นคนไม่อดทนน่ะนิดหน่อยลูกก็ตัดสินใจเปลี่ยนงานซะแล้วนิดหน่อยก็เปลี่ยนซะแล้ว แต่ความจริงเขาอาจจะมี เขาอาจจะมีอะไรที่ มีแนวคิดที่มันล้ำๆกว่าเราก็ได้นะ งั้นบางทีเราอาจจะเป็นเพียงแค่ ผู้คอย support เขาก็ได้มั้ง แต่ถ้าเราไปชี้เขามากนักเนี่ยบางทีเขาก็มองเราเป็นคนโบราณเกินไปมันมันจะจูนกันไม่เจอระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่อะใช่ไหม อืมงั้นบางทีเราก็อาจจะแค่ คอยดูว่าลูกมีความความถนัดด้านไหนพระอาจารย์เห็นหลอดไฟเนี่ย ถ้าพระอาจารย์เป็นคนดูแลอาคารเนี่ยพระอาจารย์จะไม่ทำหลอดไฟให้เป็นพื้น แล้วก็ไม่ทำอาสนะให้เป็นเพดานแล้วก็จะไม่ทำต้นเสาให้เป็นโปรเจคเตอร์ แต่พระอาจารย์จะทำหลอดไฟให้มันสว่างที่สุด เท่าที่มันจะสว่างได้ อาสนะก็ต้องดีที่สุดเท่าที่นั่งแล้วมันจะไม่คัน ต้นเสาก็ต้องแข็งแรงที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้โปรเจคเตอร์มันก็ ต้องให้แสงมันดีที่สุด ใช่ไหมเพื่อที่เขาจะมันเหมือนกับว่า เราดูว่าความสามารถของลูกเนี่ย ลูกเขามีความสามารถแบบไหนเราก็มีหน้าที่แค่ส่งเสริมแต่เราจะไม่ไปชี้ซ้ายชี้ขวาว่าแม่ไม่ได้เป็นหมอนะลูกเมื่อแม่ไม่ได้เป็นลูกต้องเป็นตามที่แม่อยากเป็นช่วยสานฝันให้แม่ที เนี่ยบางทีมันเลยกลายเป็นว่า มันมีเด็กจำนวนมากเลยที่ดูที่ถูก ที่ไม่ได้เดินตามฝันตัวเองแต่ไปเดินตามฝันของพ่อแม่เสียมากกว่าซึ่งมันก็ไม่ใช่ฝันของเขามันคนละฝันกัน แต่เด็กบางคนเขาก็ยอมที่จะเดินตามฝันของแม่ด้วยการพยายามทิ้งฝันของเขาแล้วมาเป็น มาเป็นตามที่แม่พ่อต้องการ และเขาก็จะพยายามรักมันให้ได้ จนบางทีเด็กบางคนก็รักแม่จนกระทั่งว่ายอมทิ้งอะไรบางอย่างเพื่อพ่อเพื่อแม่เขาได้เหมือนกันนะ งั้นเรามาปฏิบัติธรรมวันนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนี่เดี๋ยวพามาดูโยม ไหนโยมเดชไปไหนอ่ะ อ๋อโยมเดชอยู่ตรงโน้น เนี่ยลองดูนะว่าแต่ละคนเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้เวลาโยมลุกขึ้นนะพระอาจารย์นึกว่ามันเหมือนเป็นโรงงานหรือเครื่องจักรอะไรสักอย่างนะเสียงกระดูกดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก คือเหมือนเป็นหุ่นยนต์อะไรประมาณนั้นอะ อยู่ในวัยที่ข้อเข่าดังจริงๆเลยนะ กินน้ำมันตับปลากันบ้างนะ <laughs> จะได้ไปเสริมข้อเข่า โยมอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่นนทบุรีครับ
นนทบุรีอ๋อ จังหวัดไหนที่ร้อนที่สุดรู้ไหม นนทบุรี อ่าโยมเงียบทำไมเนี่ย นอนทับบุรี <laughs> นอนทับบุรีร้อนที่สุดแล้ว <laughs> นนทบุรี อันนี้โยมประธานมูลนิธิย่องว่องวานิชนะโยมอัญชลี นะ
เป็นผู้อำนวย
ผู้อำนวยการนะผู้อำนวยการ พระ <laughs> อาจารย์ก็จะไปลดตำแหน่งอะไรเขาอยู่เรื่อยแหละไปแต่ละที่บางคนก็เป็นนายพลก็ไปเรียกเขาเป็นนายพันอะไรไปวุ่นไปหมด แต่ถ้าเรียกให้สูงกว่ามันดีกว่าใช่ไหม <laughs> อ่า แล้วก็โยมเดชนู้นก็เวลาพอใครมามูลนิธิว่องวันนี้ก็โยมเดชก็เป็นเหมือนพระประจำที่นี่แหละ นำทำวัดเช้าทำวัดเย็นเป็นผู้จัดการดูแลทุกอย่าง พรุ่งนี้มีธรรมะในสวนด้วยนะโยมวันอาทิตย์วันเสาร์ ใครจะมาตักบาตรก็ได้นะ พรุ่งนี้มาตักบาตรแล้วก็เจอพระอาจารย์ศักดาตัวเป็นๆที่นี่เลย พระอาจารย์จะหายใจลดต้นคอให้ทุกคนเลยนะหายใจลดต้นคอ นะ มาตักบาตรได้แล้วก็มาฟังธรรมะในสวนซึ่งโอ้เห็นโยมเขาจัดเก้าอี้กันอะไรกัน แบบชนิดที่ว่าเนี่ยคนสูงอายุก็ยังต้องไปช่วยคนหนุ่มๆน้อยๆงานภาคสนามก็ต้องไปช่วยกันตลอดเลย นะ และมูลนิธิว่องวานิชของเรา ก็มีปฏิบัติธรรมอยู่ทุกเดือนนะ
ค่ะ
เดือนละ
ทุกอาทิตย์วันอาทิตย์
ทุกอาทิตย์ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์ด้วย
ทุกอาทิตย์ค่ะ
ทุกอาทิตย์อาทิตย์ประมาณสามวันสองวันแล้วแต่
โอ้ อืมไม่ใช่แค่เดือนละครั้งด้วยนะ
เดือนละสี่ครั้ง
เดือนละสี่ครั้ง อ่าซึ่งโอ้ถ้าพูดถึงเดือนละสี่ครั้งแล้วเป็นระยะเวลายี่สิบแปดปีเนี่ยเนาะโอ้จำนวนครั้งนี่ <laughs> ถือว่าต้องอดทนสูงเลยนะเพราะว่า มีค่าใช้จ่ายมีอะไรเยอะแยะเลยแต่ก็อยู่มาได้เพราะว่า ความศรัทธาของคน นะที่อาศัยรุ่นพี่รุ่นพี่ๆยี่สิบแปดปีที่แล้วป่านนี้ก็ ไปสวรรค์กันหมดแล้วมั้ง นะรุ่นแรกๆนะนะแล้วตอนนี้ก็ยังส่งรุ่นน้องได้ได้ตลอดเลยเนี่ย ถือว่าดีมากๆเลย นะ <laughs> โยมโกศลก็ตามพระอาจารย์ไปทุกที่เลยเนี่ย <laughs> ไปทุกที่เลย เห็นไหมอย่างอย่างโยมรุ่นเนี้ยก็ก็มีปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ไป ชีวิตตอนช่วงอายุเยอะๆแล้วก็อยู่กับกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมนี่แหละ เนาะ ดีดีกว่าที่จะไปเรื่องอื่น งั้นญาติโยมนะถ้าโยมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมชีวิตเราเนี่ยมันจะหาอะไรที่มันจะตอบโจทย์ชีวิตได้บ้าง มันคงต้องหาหมู่คณะที่มีใจเดียวกันแล้วล่ะ เนาะทิฏฐิเสมอกัน ศีลเสมอกัน โยมคิดว่าพระมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ย กับโยมมีศีลห้าข้อเนี่ย เราเรียกว่าคนสองกลุ่มเนี่ยศีลเสมอกันได้ไหม ได้ ใช่ไหม ได้เพราะว่า พระก็ตั้งใจรักษาศีลของตัวเองให้เต็มไม่ให้บกพร่อง โยมมีเลทของศีลห้าโยมก็ตั้งใจรักษาศีลของโยมให้เต็มเต็มที่เท่าที่จะเต็มได้ไม่ให้ขาดไม่ให้บกพร่องแสดงว่าใจสองดวงของพระกับโยมเนี่ยมันเต็มเท่ากัน พระรู้ว่าเพดานของพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดพระก็ตั้งใจ เพดานของโยมห้าโยมก็ตั้งใจ ตอนนี้มีศีลกี่ข้อ วันนี้มีศีลแปดข้อ มีใครศีลขาดบ้างยัง ไม่มีใครยกนะ <laughs> ศีลสมบูรณ์ <laughs> ศีลสมบูรณ์ นะ แต่บางมีโยมเขามาถามเหมือนกันนะวันนี้ว่า เอ๊ะแล้วมีผู้ชายมาถูกตัวเขาอะมันถือว่าศีลข้ออพรหมจริยามันขาดไหม คือมันไม่ขาดง่ายขนาดนั้นอะ ขนาดว่าพระไปโรงพยาบาลนะ แล้วพยาบาลผู้หญิงมาถูกตัวพระ นะแล้วพระไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรพระก็ตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจโยมจะฉีดยาก็ฉีดไปจะทำแผลก็ทำไปแล้วตั้งสติ ไม่เอาจิตไปรู้สึก ยินดีกำหนัดกับการจับของผู้หญิงขนาดแค่นี้พระยังไม่อาบัติเลย ใช่ไหมพระยังไม่อาบัติเลยแล้วโยมเนี่ย ไม่ได้ละเอียดเท่าพระขนาดนั้นก็ไม่ได้ถือว่าเป็นไรเว้นแต่ว่ามีความจงใจเหลือเกินที่ต้องการจะสัมผัสกันด้วยความรู้สึกมีราคะประมาณนี้ ซึ่งถามว่า คนที่มีจิตสำนึกอย่างเงี้ยใครจะมีจะมีความรู้สึกหยาบคายถึงขนาดกลับไปจับตัวกันด้วยการมีราคะใช่ไหม เราไม่ได้คิดราคะขนาดนั้น งั้นก็การันตีได้เลยนะตรงเนี้ยยังไม่ถือว่าศีลขาดหรอก แต่ถ้าถ้าถ้าจะพูดถึงว่าควรไหม ก็อยู่ในขอบเขตของคำว่า อาจจะไม่ควรก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้าไม่ควรแต่ไม่ขาดประมาณนั้น ไม่ควรแต่ไม่ขาดแล้วก็ไม่ได้ถือว่าด่างพร้อยด้วยนะ เพราะอยู่ที่เจตนาล้วนๆโอ้ยบางคนก็ไปเดินไปเหยียบหอยทากนะ เดินเหยียบหอยทากแล้วก็มามาขอต่อศีลพระอาจารย์บอก จะต่อทำไมก็โยมไม่ได้ตั้งใจ เอ่อ ทีแรกก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะพอเดินมาแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่พอเหลือบไปเห็นแล้วก็ตกใจก็เลยโกรธว่า แม่อุตส่าห์เดินตั้งใจว่าจะไม่เหยียบแล้วนะ ฉันก็เลยถอยไปสองก้าวแล้วก็ไปกระทืบซ้ำอีกสามที แล้วก็ขยี้ด้วย <laughs> บอกมันบาปตรงนี้แหละ <laughs> บาปไปสามครั้งหลังนี่แหละ แต่ตอนครั้งแรกที่ไปเหยียบด้วยความไม่ตั้งใจเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าไม่ได้เจตนา อ่าไหนว่าพร้อมกันสิเจตนาหังภิกขเว
เจตนาภิกขเว
กัมมังวทามิ
กัมมังวทามิ
เจตนานั่นแหละเป็นกรรม
เจตนานั่นแหละเป็นกรรม
เจตนาดีก็เป็นกุศลกรรม
เจตนาดีก็เป็นกุศลกรรม
เจตนาไม่ดีก็เป็นอกุศลกรรม
เจตนาไม่ดีก็เป็นอกุศลกรรม
ดังนั้น ผู้ที่ตัดสินได้ว่า
ผู้ที่ตัดสินได้ว่า
เรากำลังสร้างกรรมดีหรือไม่ดี
เรากำลังสร้างกรรมดีหรือไม่ดี
มีแต่เราเท่านั้นที่รู้
มีแต่เราเท่านั้นที่รู้
เพราะไม่มีใครรู้เจตนาเรา
เพราะไม่มีใครรู้เจตนาเรา
ได้เท่ากับใจของเราเอง
ได้เท่ากับใจของเราเอง
สาธุ สำหรับญาติโยมทางบ้านเนาะวันนี้กำลังรับชมอยู่เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับ
อ่า อ่าก็ขอให้ได้นะตั้งใจ ทำบ้านของเราให้เป็นพื้นที่ safe zone สักมุมหนึ่งก็ได้โยมถ้าเราเข้าบ้านแล้วทุกอย่างมันดูรกไปหมด ลองจัดตู้ออกมาสัก ดึงตู้ออกมาจากฝาผนังสัก สองเมตร สองเมตรเยอะไปป่ะสองเมตรนะกั้นทำเป็นพื้นที่เป็นห้องพระเล็กๆสักห้องหนึ่งก็ดีเหมือนกัน เนาะให้มีพื้นที่ถ้ารู้สึกว่า หัวใจดวงเล็กๆมันออกไปสู้กับโลกข้างนอกมาแล้วมันเหนื่อยล้าเหลือเกิน ก็ อยากจะให้มีพื้นที่ที่เรารู้สึกว่ากลับมาบ้านแล้วเรายังมีที่หลบภัยทางหัวใจเล็กๆมีห้องพระเล็กๆอาจจะไม่ได้เป็นห้องก็ได้จัดทำเป็นตู้เสื้อผ้าแล้ว ก็เป็นพื้นที่สักพื้นที่หนึ่ง ชวนลูกชวนหลานมาสวดมนต์ไหว้พระกัน เห็นไหมโยมเคยได้ยินคำนี้ไหมที่เขาบอกว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ เกิดจากการพับที่นอน เกิดจากการพับผ้าห่มเก็บที่นอนตอนเช้าก่อนไปทำงานทุกวัน เออพระอาจารย์ก็พยายามพยายามพิจารณานะว่า มันยังไงอะ ถ้าเราเก็บที่นอน ให้ดีให้เรียบร้อย มันจะถือว่าเป็นก้าวแรกของความสำเร็จทุกอย่างในโลกนี้ได้ยังไง บางทีนโยมเราออกไปสู้กับโลกข้างนอกเนี่ยสารพัดอย่างแล้วสุดท้ายมันก็กลับมาตอนเย็นด้วยความบอบช้ำอะผิดหวังจากคนนั้นถูกคนนี้บูลลี่ งานสิ่งนี้ตั้งใจทำแต่ก็ไม่สำเร็จคือมันกลับมาด้วยความวุ่นวายหัวใจมากมาย โลกมันดูรกรุงรังไปหมดแต่ถ้าตอนเช้าเราไม่ได้พับไม่ได้เก็บผ้าห่มไม่ได้เก็บที่นอนให้สวย ทุกอย่างในโลกมันรกพอแล้วพอกลับมาถึงจะทิ้งตัวลงไปนอน โอ้โหที่นอนก็ยังเละเทะเลย แต่ถ้าเราพับของเราให้เรียบร้อยเก็บให้สวยก่อน พอเราออกไปต่อให้โลกทั้งโลกมันรกวุ่นวายหัวใจสักแค่ไหนก็ตามที กลับมาบ้านอย่างน้อยๆ มีที่นอนเจ๋งๆสักที่หนึ่ง เห็นไหมที่นอนสะอาดสะอาดสักที่หนึ่งให้เราได้รู้สึกว่า โลกมันจะวุ่นวายขนาดไหน ฉันขอ ปิดประตูทุกอย่างขออยู่กับที่นอนที่สะอาดสะอาดของฉันแล้วนอนหลับแบบมีสติรู้ตัวไป เห็นไหมมันอาจจะเป็นพื้นที่เล็กๆแต่มันเติมเต็มที่จะทำให้เราแข็งแรงแล้วไปสู้กับโลกที่มันรกๆข้างนอกในวันต่อไปก็ได้ งั้นคำนี้เป็นคำจริงนะว่าความสำเร็จทั้งหลายในโลกเกิดจากการเก็บที่นอนก่อนเป็นลำดับแรก แต่ถ้าที่นอนก็ยังรก บ้านก็ยังรก โลกข้างนอก ก็ไม่ตอบโจทย์กับการมีความสุขได้จริงๆในการใช้ชีวิต นะก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆคนเนาะ โตเร็วๆนะ โตทางอะไรโตทางอะไร โตทางจิตวิญญาณทางหัวใจนะ บางคนใจยังเด็กอยู่เลยอายุตั้งเยอะแล้วแต่ใจยังเด็กอยู่เลย อ่างั้นเดี๋ยวเราจะพาโยมไปเดินข้างนอก อ่าพอทราบว่าที่นี่มียุงเยอะนะก็ไปให้อาหารยุงกันนิดนึง <laughs> ไปเดินจงกรมแต่ก็ไม่ต้องถอดรองเท้าหรอกเพราะว่าบางคนเท้าบางบางจริงๆนะพอเหยียบอะไรนิดนึงก็สะดุ้งไปหมดเดี๋ยวเราเดินใส่รองเท้าไป อย่างเท้าพระนี่เดินได้เพราะมันแข็งแรงอยู่แล้วเดินเหยียบก้อนหินทุกวัน สำหรับญาติโยมทางบ้านนะก็อนุโมทนาบุญกับมูลนิธิว่องวานิชที่จัดปฏิบัติธรรม ทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละสามวันสองคืน ตลอดเวลายี่สิบแปดปี ด้วยความมุ่งมั่นมั่นคงตลอดเสมอมาและยังมีอีกหลายสถานที่ที่ จัด จัดองค์กรของตัวเองให้มีสถานที่แบบนี้ ซึ่งอาตมาขอนับถือน้ำใจจริงๆนะโยมที่โยมยังเจียดพื้นที่ของโยมให้เป็นพื้นที่ของศาสนาเป็นพื้นที่ของธรรมะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ น่ายกย่องน่าโมทนา ก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆองค์กรที่จัดสถานที่แบบนี้ ที่หลายคนที่มีความทุกข์และก้าวขาเข้ามาอาจจะกลับออกไปและได้ชีวิตใหม่กลับไปก็ได้ ก็ขอให้มีความสุขทุกๆท่าน อายุวันโนสุขังพลังเทิน
จบแล้ว